ขั้นตอนอันจำกัดแห่งปัจจัยของสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหนอ ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรง ไม่ประพฤติความเสมอกันในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายแล้ว จักทำอาภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่ทำอาภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักทำเสขธรรม ธรรมที่ควรศึกษาสูงขึ้นไป ให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่ทำเสขธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่ทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้ว จักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ครั้นไม่ทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้ว จักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นหนอ มีความเคารพ มีความยำเกรง ประพฤติความเสมอกัน ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลายแล้ว จักทำอาภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ครั้นทำอาภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักทำเสขธรรมให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ครั้นทำเสขธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ครั้นทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้ว จักทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ครั้นทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์แล้ว จักทำสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ดังนี้นั้น นั่นเป็นฐานะที่มีได้